สวัสดีครับผมช่องของสุดเดชนะฮะวันนี้ก็เนื่องจากมี น้องท่านหนึ่งนะฮะบอกให้อยากให้ลองตัว ESI NEVA UNO กับตัวโปรแกรม Effect นะฮะของ Amplitube 5 ดูฮะว่ามันจะใช้งานได้ไหมจริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วนะลองไปแล้ว แต่วันนี้ก็คือไม่ได้เจาะจงเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะจงดูว่าเสียบเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงมา พร้อมๆกันในตอนแรกเลยฮะไป โอเคครับเอาตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่านะน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันเล่นได้ยังไงอะไรประมาณนั้นนะว่า ต่อกีตาร์แล้วต่ออะไรสายอะไรยังไงประมาณนั้นมาทำกินคลิปนี้ด้วยแล้วกันเนาะ นะ ตัว NEVA UNO นะมันก็คือ sound card ตัวหนึ่งที่มันเหมือนกับ sound card ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์แต่ในคอมพิวเตอร์มันถูกต่อไว้เรียบร้อยแล้วด้วย พวก PCI พวกอะไรประมาณนั้นแต่ตัวนี้มันต้องใช้สายก็คือมัน sound card แยกออกมาว่างั้นเถอะนะเราต่อตัวนี้แล้วมันจะกลายเป็น sound card แทนตัว sound card onboard ก็แค่นั้นเองนะฮะตัวสายของตัว NEVA UNO จะเป็น Type C นะฮะ USB C แต่ด้านหนึ่งก็เป็น USB ปกตินะ USB ปกติด้านนี้เป็น Type C นะเองก็เสียบเข้าตัวมันเสร็จปั๊บ เราก็ต้องลง driver อะไรของเขาให้เรียบร้อยเขามีเว็บไซต์ชื่อของเขานี่แหละ ESI NEVA UNO เนี่ยฮะเดินเข้าไปไม่ใช่เดินเข้าไป <laughs> ดาวน์โหลดเข้าไปดาวน์โหลดเสร็จปั๊บแล้วก็ลงซะ Windows เราเป็นเวอร์ชันไหนก็ลงเวอร์ชันนั้นนะฮะให้เรียบร้อยมันก็จะทำงานได้สมบูรณ์นะฮะประมาณนั้นแต่จริงๆตัวมันเป็น plug and play ที่สามารถเสียบปั๊บก็มี driver ใช้งานได้เนี่ย low latency นะแต่ว่าอย่างที่บอกฮะถ้า low latency มันจะ มาเล่นกับพวก โปรแกรมเอฟเฟกอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมี sample rate ที่เขาตั้งไว้มันจะสะดุดประมาณนั้นแต่ถ้าบอกว่าเราลง driver ของเขาเองเนี่ย มันก็จะทำให้เสียงมันสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ทำงานร่วมกันกับคอมพิวเตอร์ได้มากขึ้นนั่นเองเพราะว่าเป็น driver ของเขานั่นเองนะเริ่มต้นเราก็เสียบมันเลยฮะ เดี๋ยวผมเสียบไว้ก่อนได้เลยอันนี้สำหรับลง driver เรียบร้อยแล้วนะ เสียบปั๊บก็มีไฟขึ้นแบบนี้แหละวางไว้ได้เลยจากนั้นก็เปิดเครื่องได้เลย วันนี้พาตั้งแต่เปิดเครื่องเลยเนี่ยไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะฮะเดี๋ยวก็ นะ ผมลืมสายแจ็คกีตาร์จริงๆก็คือเสียบสายแจ็คเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับตรงๆนะเสียบแจ็คกีตาร์แล้วก็เข้าไปได้เลย มีปัญหา นั่งเล่นเหมือนเดิมนะฮะช่วงนี้ ประหยัดไฟข้างบน กลางวันมีไฟจากโซลาร์เซลล์นะฮะก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ไป พอดี น้องถามมาผมมีตัวไอ้ Amplitube 5 อยู่แล้วก็ผมก็ลบออกไปนะฮะ <laughs> แต่นี้เพิ่งจะถามมาผมต้องมาลงใหม่อีกทีนะไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า ลงกันสดๆไปเลย ส่วนใหญ่น้องหลายคนจะมีปัญหาเรื่องการลงโปรแกรมต่างๆผมไม่รู้ว่ากลัวอะไรกัน <laughs> อันนี้จริงๆนะคือ โปรแกรมปกติทั่วไปมันมีคำว่า setup หรือ .exe อะไรประมาณนั้นอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเราลงโปรแกรมเข้าไปแต่ต้องบอกอย่างที่บอกฮะ ถ้าเราโหลดโปรแกรมโดยไม่รู้ที่มามันก็อาจจะโดนไวรัสโดนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อันนี้แล้วแต่ความเสี่ยงของแต่ละท่านเองนะฮะถ้าบอกมันไม่ใช่มาจาก Microsoft ไม่ได้มาจาก โปรแกรมที่น่าเชื่อถือได้ก็ ถ้ามันมีให้โหลดเยอะแยะไปหมดแหละแต่ว่าเราก็ต้องเสี่ยงกับไวรัสเหมือนกันอย่างนี้ตัว Amplitube 5 เนี่ยน่าจะมีไวรัส <laughs> ที่ผมโหลดมาจากเว็บของที่เขา เอา มือผมไปโดน มือไปโดนปุ่มเมื่อกี้มันก็จะทำให้แบบเครื่องอาจจะช้าลงหรือมีตัว เมลแวร์อะไรเพราะว่าเมลแวร์เยอะแยะเข้ามาแทรกซ้อนอยู่ในเครื่องมันทำให้แบบเครื่องทำงานช้าลงอะไรประมาณนั้นหลายๆอย่างนะ อันนี้ก็ต้องไประวังกันตัวเองเพราะผมก็ไม่สามารถ บอกได้นะฮะแต่อย่างที่บอกเนี่ยตัวนี้เป็นไม่ใช่ของที่มาจากเว็บไซต์เขาโดยตรงนะฮะมันก็จะมีตัวแฝงมาของฟรีไม่มีในโลกบอกเลยครับของฟรีก็จะมีแถมของ <laughs> นี่แหละมาเราก็ไประวังกันตัวเองนะฮะสำหรับคอมพิวเตอร์แต่ละท่านนะ ถ้าบอกว่ายอมรับความเสี่ยงได้ก็ลงไปเลยนะไม่มีปัญหา เดี๋ยวลง มันก็มีให้กดไปกดมากดไปกดมาอยู่แค่นี้แหละฮะไม่มีอะไรก็กดแล้วก็ทำตามเขาไปเรื่อยๆเรียบร้อย อันนี้คือผมลง Amplitube 5 แล้วนะนี่มันอยู่นี่หน้าจอ ให้ capture หน้าจอไปด้วยไหมหรือไม่ต้องนะฮะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ผมต่อตัวนี้ยังไม่ได้ต่อ ตัวลำโพงเดี๋ยวผมจะเอาลำโพงเข้ามาก่อน ก็คือตัวเนี้ย ไม่ได้เอาลำโพงมาเดี๋ยวใช้ลำโพง บลูทูธธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันต่อ aux in ได้นะฮะ ผมเอาลำโพงตัวเล็กเนี่ยตอนก่อนผมเคยมี test ให้ดูแล้ว ว่าเสียงมันค่อนข้างใช้ได้เลยลำโพงตัวนี้ เอามาเล่นได้ไม่มีปัญหาก็เสียบเข้ากับ NEVA UNO เนี่ยฮะ อันนี้ผมจะเสียบเข้า Input นะฮะ Input ของ ช่อง phone ด้านหน้านะฮะเพราะว่ามีแจ็คแบบนี้อยู่อันนี้แล้วแต่ใครมีแจ็คแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะฮะอันนี้ ไม่รู้จะติดเปล่าเพราะลูกเล่นอยู่อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปในช่องโฟน ช่องหูฟังนะฮะนี่ เสียบไปเรียบร้อยเดี๋ยวผมเปิดลำโพงก่อน
Bluetooth mode. AUX mode.
ใครมีลำโพงอะไรก็แล้วแต่นะแต่ละคนเดี๋ยวขอสายแจ็คก่อน นี่ก็ไม่มีปัญหาครับเปิดโปรแกรมแล้วก็เสียบกีตาร์เล่นได้เลย หรือผมจะ capture หน้าจอให้ดูด้วยเลยมา capture หน้าจอไปด้วยแล้วกัน cap แล้วนะ อันนี้ก็เสียบแจ็คกีตาร์ปกติเลยฮะ เล่นกีตาร์นะเสียบกีตาร์ หนึ่งเส้นอีกหนึ่งเส้นเข้าด้านหน้านี้เลยฮะนี่ เข้า input ของ NEVA UNO มีปัญหาแล้วก็เปิด volume อะไรตามความต้องการเราแล้วแต่ลำโพงใครมันดังมันเบานะฮะลำโพงที่ผม เวลาเราดีดมาต้องมีอย่างนี้นะ มีไฟเขียวขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะผมเสียบช่องหนึ่งจะมีไฟเขียวขึ้นตรงนี้ตัวอื่นก็ไม่ต้องกดอะไรมานะฮะเปิดไว้หมดเลยโอเค เดี๋ยวเช็คก่อนว่าลำโพงเข้ายัง เข้าแล้ว เข้าแล้วแต่มันไม่ดังวะ <laughs> แจ็คมันไม่ดี ไม่ติดเลย <laughs> ไม่ติดไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวผมหาแจ็คก่อนนิดนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเคมาเปลี่ยนหัวหน่อยนะฮะหัวเมื่อกี้มันดูน่าจะเสีย แล้วก็เสียบเข้าไป ช่อง phone เหมือนเดิมนะฮะช่อง phone นะของ ด้านนี้นะมีเขียนว่า phone อยู่ line 1 mix 1 line high Z mix 2ได้ไม่มีปัญหา ช่อง mono ก็สามารถเสียบได้ ผมว่าน่าจะหลุดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเปิดเสียง ติดแล้ว วิธีการ test ก็คือ เลือกให้เป็นตัวนี้แล้วก็ให้มันเสียงมันดังมาติ้ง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 อย่างนี้นะ จากนั้นเราก็เปิดเข้า ตัว Amplitube 5 ได้เลยนะฮะ เบาเสียงไว้ก่อน อันนี้อะไรไม่รู้ Product Gear อะไรของเขาไม่สนใจนะ เราเปิดเข้าไปที่ ตัวนี้ก่อนนะฮะ SIO Channel ของเขามันใช้อะไรอยู่ฮะ ตอนนี้มันใช้ SIO ที่เป็น เป็น Realtek อยู่เราเปิดที่ Control Panel เพื่อเลือก ESI นะฮะESI NEVA UNO โอเค เรียบร้อยแค่นี้นะฮะ ลองมา test กับกีตาร์ดูก่อน ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรอันเนี้ย ยังไม่ดังยังไม่ดังเดี๋ยวก่อนนะ อ้าว มันหายไปแล้ว ผมขอเสียบปลั๊กอีกทีนะ เสียบตัว NEVA UNO อีกทีนะฮะเสียบ USB เดี๋ยว test ก่อนดังหรือเปล่า โอเคดังแล้ว ผมลองเลือก ตัว distortion อะไรใส่เข้าไปก่อน ถ้ามันไม่ดังลองเปลี่ยนดูก่อนนะฮะ นี่เปลี่ยนเป็นวิดีโอ audio นะ ถ้าเป็นวิดีโอ audio จะมีความหน่วงอยู่นิดๆนะฮะ ผมเปลี่ยน Direct Sound เปลี่ยนไปเรื่อยๆดู Direct Sound นี่หน่วงมากๆโห buffer ที่ 2,000 กว่า เดี๋ยวลอง buffer น้อยนะ อันนี้ Direct Sound ไม่ได้ลองจริงๆตัวมันมี SIO อยู่ไม่มีปัญหา แต่ทำไมไม่ดังไม่รู้เนี่ย <laughs> เนี่ยจริงเลย1 2 1 2 1 2เราต้องเลือก output เป็น SIO NEVA UNO นะฮะตัวนี้เพราะว่า input มันเข้าแล้วแต่ output เรายังไม่ได้เลือกนะเราต้องเลือก output ด้วย อันนี้ก็ดังแล้วครับไม่มีปัญหา นะมันมีเสียงจีอยู่นิดหน่อยเราลองปิดเสียงดู เสียงจีน่าจะมาจากเสียงคลัสตัวนี้นะฮะลองปิดดู เงียบเงียบนะไม่มีเสียงสัญญาณรบกวนอะไรนะฮะไม่มีปัญหาเดี๋ยว เอาคลัสนี้ออกไป ถ้าเกิดว่าใครเล่นแล้วมันจี่มากๆก็ลองเอาตัวเสียงแตกออกไปก่อนนะฮะแล้วก็เลือกเอาเสียงแตกตัวอื่นมา นี่ตัวไหน แล้วก็เอา gate วางไว้ข้างหน้านะฮะ คอมเพรสเซอร์หรืออะไรแล้วแต่ได้หมดนะ booster อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมใส่ decomp เข้าไป ตัวข้างหน้าตัวหนึ่งเอา ไปไหนแล้ววะ decomp อันนี้คือคอมเพรสเซอร์นะฮะ มันจะมีผลกับการดีดถ้าเราดีดแรงดีดเบามันจะเป็น dynamic ให้เรานะฮะเราใส่ gate เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ด้านหน้า gate เพื่อมาตัดเสียง อันนี้คือแอมมันเป็นแอมทั่วไปประมาณนั้นถ้าเราแบบอยากได้แอมหัวแตกเลยเป็นแตกจากแอมอะว่างั้นเถอะเราก็เลือกแอมแตกไปเลยนะเหมือนเช่น Dual Rectifier อย่างนี้นะ มันก็จะมีเสียง clean เสียงแตกของเขานะฮะ channel ไหน ก็ลองเลือกดู ผมก็ยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ไม่รู้ละ <laughs> เอา channel lead เข้าไปดิ ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ดังแบบนี้เราก็ อันนี้คือแตกหัว อันนี้คือหัวแอมที่แตกนะ เราก็เลือกมีให้เลือกเยอะแยะนะฮะ แต่ถ้าบอกว่าเราจะใช้กับเอฟเฟกต์เราควรจะเลือกแอมที่มันเป็นแอมหัวธรรมดา แบบนี้เหมือนแอมมาชา ให้มันเป็นเสียง clean ว่างั้นเถอะ เหมือนเราเล่นแอมจริงๆอะฮะเหมือนเราเล่นแอมกีตาร์จริงๆจากนั้นเราก็เลือก เสียงแตกที่เราต้องการนะฮะ overdrive อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมเลือก overdrive distortion อะไรเข้ามาก็ได้เอา OCD เข้าไป เอาไว้วางหลังตัวนี้อีกที มันก็จะมีความจี่เข้ามาหน่อยถ้ามันจี่แล้วก็เปิด gate ช่วยไปอีกเยอะนิดนึง วันนี้เปิดได้สุดเลย นะประมาณนั้น เราปรับเหมือนเราปรับแอมปกติ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นการจับคู่เหมือนกับเราเล่นหัวแอมจริงๆแล้วกับตัว เอฟเฟกอะไรประมาณนั้นนะก็พยายามเลือกให้มันจับคู่กันให้มันเหมาะสมเนี่ย มันก็จะได้เสียงที่เราต้องการว่างั้นเถอะนะมันมีปัญหาครับมันเล่นกับตัวไหนก็ได้นะตัวนี้อย่างที่บอกว่าถ้าจีก็ใช้ตัว gate เข้ามาช่วยนะฮะ gate มันก็มีหลายตัวอยู่ให้เลือก แต่ตัวไหนมันเป็นแอมหัวแตกเสียงแตกอยู่แล้วก็ไม่ใช่แอมหัวแตกเสียงมันแตกอยู่แล้วก็ถ้าใส่ตัวเอฟเฟกเข้าไปอีกมันก็จะยิ่งซุปเปอร์แตกเลยว่างั้นเถอะเราเลือกแอมที่เป็น ธรรมดา ประมาณนี้ ตัวนี้มันเป็นแอมธรรมดานะฮะถ้าเราใส่เสียงแตกเข้าไปเยอะๆมันก็ยังไม่ peak เท่าไหร่เห็นไหมฮะ ยังไม่ค่อยแตกมาก ตัวนี้มันเป็น overdrive ผมเอาลอง overdrive ออกไปแล้วเอา distortion ใส่แทน อันนี้ลองเลือกแอมกันดูเอานะฮะ มีไหม Metal Zone Metal Distortion ลองดูก็ได้ ไม่จีนะ ที่เสียงมันก็อยู่ที่หัวแอมนะฮะที่เราปรับได้ ไม่มีปัญหาครับเล่นได้นะฮะแต่ตัวนี้ buffer ถ้าเกิดว่ามันมีความหน่วงอยู่หน่อยๆก็ เดี๋ยวผมจริงๆแล้วมันจะ auto ให้เราเองนะเดี๋ยวผมลองเลือกตัวอื่นดิ 12R 12L ไม่มีผลอะไร เราเลือก buffer size ให้ลดลงได้นะครับถ้ามันมีความแบบ เสียงหัวแอมแต่ละตัวนี้ผมลองเปลี่ยน buffer size เป็น 256 นะสำหรับตัวนี้ อันนี้แล้วแต่คอมพิวเตอร์ของแต่ละเครื่องนะฮะไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนกลับเป็น Orange ดู โอ้อันนี้แล้วแต่เลือกเลยเห็นไหมเสียงมันจะเปลี่ยนไป Tube มันอยู่ที่ cabinet ด้วยนะ cabinet เป็นยังไง ก็ลองเปลี่ยน cabinet ดู แล้วแต่บางคนบอกว่าเสียงมันแบบ แล้วแต่เราเลยนะฮะ cabinet มันมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ผมลองเลือก4คูณ12อันนี้หัวแอมกับ cabinet มันไม่ค่อย match กันเท่าไหร่ลองเลือก modern ดู เราเลือกของ Dalen Dimback นะฮะเดี๋ยวเอาหัวแอมของ Dalen ด้วย มีไหม มีอยู่นะเห็นแวบๆมา เขาประมาณนี้นะฮะอาจจะลด เกรดลงก็ได้ถ้ามันไม่จี ตัวนี้นิดนึงแล้วแต่นะ ประมาณนี้ได้นะฮะไม่มีปัญหาเราก็จะอยากใส่อะไรเข้าไปเราเหมือนเล่น เอฟเฟกต์ปกติเลยเล่นเหมือนตู้แอมปกติผมใส่ modulation ก็คือใส่พวกแบบไอ้นี่เข้าไป มีอะไร delay เดี๋ยวหา delay ก่อน Flanger delay อยู่ไหนอะ พิมพ์มาแล้วกันนะ delay เจอละ analog delay ใส่ไว้ข้างไหนก็ได้ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้แล้วแต่เรา ก็ปรับได้ตามความต้องการเดี๋ยวลองเอาแบบนี้คล้ายๆของบอส ลองย้ายไปข้างหลัง โอเคเห็นไหมฮะไม่มีปัญหาสามารถเล่นได้แล้วก็เสียงก็ไม่ได้จี่อะไรถ้ามันจี่ก็บอกอย่างที่บอกฮะ เอา gate เข้ามาช่วยนี่ผมปิด gate มันจะเป็นอย่างนี้มีเสียงจี่บ้างเพราะว่าเนื่องจากเราใช้ distortion ก็เหมือนเราเปิดตู้แอมปกตินี่แหละ <laughs> เปิดตู้แอมปกติเสียงมันก็จะ มีความจี่อยู่แล้วถึงจะเป็น humbucker ก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ผมเปิด gate เข้ามาก็เงียบไม่มีปัญหานะใช้ได้ ก็ประมาณนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆถามว่าเล่นตัวนี้ได้ไหมเล่นได้แน่นอนนะฮะสำหรับตัว Amplitube 5 ก็ ใช้ได้NEVA UNO ไม่มีปัญหานะฮะเพราะว่าตัวมันเองมัน support จริงๆนะฮะสามารถที่จะเอามาเล่นได้แทบ ทุกโปรแกรมแหละไม่มีปัญหาหรอกเล่นได้หมดนะฮะสำหรับ NEVA UNO นะตัวอื่นที่ไม่ใช่งานจีน <laughs> อย่าไปเทียบกัน อันนี้ใช้ได้นะฮะโอเคสำหรับน้องที่สอบถามมาหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ